เพราะว่าดีแฮงจ้ะเพิ่นเฮ็ดดีอีหลี
มีความสุขเพราะว่าโครงการนี้มันดีหลายนะลูกสำหรับคนแก่
แม่อยากให้นายกเพิ่นจัดจั่งซี้ทุกปีทุกปีนะคะขอบคุณนายกค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิรามนโมลี ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลโพนงาม ซึ่งวันนี้เราจะมีการเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างในงานกันเลยค่ะ
โรงเรียนผู้สูงอายุจัดขึ้นมาเพื่อผู้สูงอายุตำบลโพนงาม แต่เนื่องมาจากปีที่ผ่านๆมา มีการระบาดของโรคโควิด-19 ทำให้ไม่สามารถดำเนินโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุได้เป็นเวลา 2 ปี ในปีนี้ ดร.คุณากร อักษรพรมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้เล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุจึงได้จัดทำโครงการขึ้นสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ปัจจุบัน โรงเรียนผู้สูงอายุทำการเรียนการสอนมาถึงรุ่นที่ 3 ปี 2566 ค่ะ มีผู้สูงอายุเข้าร่วมโครงการประมาณ 100 คนจากทั้งหมด 14 หมู่บ้านค่ะ ซึ่งเปิดการเรียนการสอนทุกวันพุธ โดยมีวิทยากร ซึ่งเป็นบุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม และคุณหมอจากศูนย์สุขภาพชุมชนโพนงาม โรงพยาบาลบุณฑริก หรือ PCU มาให้ความรู้ ตรวจสุขภาพ และทำกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อเสริมสร้างการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งด้านร่างกาย และจิตใจ ตลอดจนการทำกิจกรรมร่วมกัน และการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะของผู้สูงอายุค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่อหยังเนาะค่ะ
แม่ชื่อบังออนจิตจันทร์ค่ะ
ค่ะ มาแต่บ้านใดหมู่ใด
อยู่บ้านลักป่ายหมู่ที่6
ค่ะพอดีมื้อนี้อบตเฮามีการจัดพิธีมอบเกียรติบัตรนักเรียนผู้สูงอายุ ถือว่าเป็นมื้อที่ปิดเทอมเลยหนูอยากจะให้แม่เว้าความรู้สึกกับโรงเรียนแม่จักหน่อยค่ะ
โครงการนี้ให้ความรู้ให้ความรู้สึกกับผู้เฒ่าผู้สูงอายุได้ดี ความรู้ก็คือว่าการออกกำลังกายที่ผู้เฒ่าบ่เคยได้ออกกำลังกายก็ได้ออก
เป็นจั่งใดโครงการนี้อยากให้เพิ่นจัดอีกบ่คะ
อยากให้จัดอีกค่ะอยากให้นายกเพิ่นจัดอีกทุกปีทุกปีไปค่ะรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีแม่อยากให้นายกเพิ่นจัดจั่งซี้ทุกปีทุกปีนะคะเชิญชวนรุ่นน้องๆทุกคนที่60ขึ้นนายกของเราเพิ่นมีโครงการดีๆให้จั่งซี้แล้วพากันมาสมัครบ่ต้องอายมาให้พ้อหมู่หลายๆนี่จะมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ขอบคุณนายกค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ภายใต้การบริหารงานของดร.คุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้ให้การสนับสนุนกลุ่มอาชีพต่างๆ กลุ่มละ 100,000 บาทค่ะ โดยหลักเกณฑ์การได้รับเงินสนับสนุนนั้น ชาวบ้านต้องรวมตัวกันตั้งแต่ 15 คนขึ้นไป และต้องประกอบอาชีพนั้นจริงค่ะ จะมีกลุ่มอาชีพอะไรนั้น เรามาฟังจากผู้นำบ้านปะเตี้ยกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายไพฑูรย์ศักดิ์ศรีผู้ใหญ่บ้านบ้านปะเตี้ยนะครับของตำบลโพนงามวันนี้จะพูดในเรื่องของโครงการกลุ่มต่างๆในตำบลโพนงามของเรา ซึ่งหลักๆนะครับจะมีอยู่3กลุ่มอาชีพอาชีพที่1ก็คือพรมเช็ดเท้าอาชีพที่2ก็คือนวดแผนไทยนะครับกลุ่มอาชีพที่3สานหวดจะโปรโมทนะครับให้เป็นสินค้าที่ยั่งยืนนะครับของชุมชนทั้ง3กลุ่มอาชีพนะครับซึ่งได้รับงบประมาณนะครับสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามของเราให้การสนับสนุนทั้ง3กลุ่มอาชีพเลยนะครับ
กลุ่มอาชีพพรมเช็ดเท้าตำบลโพนงาม เมื่อชาวบ้านมีเวลาว่างก็จะมารวมกันทำพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า ขายในราคาผืนละ 20 บาท ส่วนเศษผ้าที่ใช้ในการตัดเย็บนั้น ก็จะมาจากนายทุน แล้วนำมาคัดสี คัดชนิดเพื่อที่จะนำมาออกแบบให้มีความสวยงามน่าใช้ค่ะ ชาวบ้านได้รับความรู้จากโครงการ ให้ความรู้เพื่อสร้างอาชีพตำบลโพนงาม จึงสร้างกลุ่มอาชีพทำพรมเช็ดเท้าขึ้น และชาวบ้านมีการพัฒนารูปแบบของพรมเช็ดเท้าให้สวยงาม และรวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพสินค้าอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับการตอบรับการซื้อขายเป็นอย่างดีค่ะ โดยจะวางจำหน่ายตามร้านค้า และบางส่วนจะออกวางขายตามงานต่างๆด้วยค่ะทำให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมจากการทำพรมเช็ดเท้าหลายพันบาทต่อเดือน แต่บางรายที่ทำเป็นอาชีพหลักก็จะสามารถสร้างรายได้หลักหมื่นบาทต่อเดือนเลยค่ะ กลุ่มอาชีพนวดแผนไทย อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ อาชีพนวดแผนไทยตอนนี้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ซึ่งตอนนี้ชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความนิยมกับการนวดแผนไทยเป็นอย่างมาก ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม จึงสนับสนุน ส่งเสริม ให้การนวดแผนไทยเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวตำบลโพนงาม โดยจัดศูนย์ฝึกอาชีพ เพื่อพัฒนากลุ่มอาชีพสำหรับท่านใดที่สนใจฝึก ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม มีการจัดอบรมให้พี่น้องชาวตำบลโพนงาม โดยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ สามารถมาฝึกนวดจนจบหลักสูตร แล้วทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม จะมอบเกียรติบัตรเพื่อรับรองว่าท่านผ่านการฝึกอบรมการนวดแผนไทยมาแล้วด้วยค่ะ การนวดแผนไทยสามารถสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวตำบลโพนงามของเราได้เป็นอย่างดี เวลาว่างก็สามารถรับนวดตามบ้าน หรือให้ลูกค้าเดินทางมารับบริการนวดได้ด้วยตัวเองได้เลยค่ะ ปัจจุบันยังคงเป็นที่นิยมกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้การนวดแผนไทยเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่สามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีค่ะ กลุ่มอาชีพสานหวด หวดคืออุปกรณ์ประจำครัวของชาวอีสาน ซึ่งใช้นึ่งข้าวเหนียว ทำมาจากไม้ไผ่ เป็นภูมิปัญญางานหัตถกรรมท้องถิ่น ที่สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านตำบลโพนงาม จากความนิยมอันไม่เสื่อมคลายของคนอีสาน ทำให้หวดเป็นหนึ่งในสินค้าจำเป็นที่ต้องมีจำหน่าย ซึ่งนั่นหมายถึงการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนตำบลโพนงามของเรา การสานหวดจึงกลายเป็นทั้งอาชีพเสริมของคนในชุมชน และเป็นอาชีพหลักของบางคน โดยจะมีพ่อค้ามารับซื้อสัปดาห์ละครั้ง หรือเมื่อสานหวดได้เยอะก็จะประสานกับพ่อค้าคนกลาง ให้มารับไปจำหน่ายต่อไปค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นกลุ่มอาชีพหลักๆนะคะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ จนทำให้พี่น้องชาวตำบลโพนงาม มีรายได้เสริม และบางคนทำเป็นอาชีพหลัก จนมีรายได้ที่สามารถเลี้ยงปากท้อง และแบ่งเบาภาระครอบครัวได้ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม พร้อมที่จะมอบโครงการดีๆ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องชาวตำบลโพนงามค่ะ